สวัสดีทุกคนแม่กำลังเคลียร์พื้นที่ สวัสดีตอนเช้าที่จริงแม่ตื่นตั้งนานแล้วแหละ แต่แม่ซักผ้าเนาะแล้ววันนี้คือวันพักผ่อนของแม่เองทุกคนค่ะเพราะว่าอย่างที่แม่บอกว่าแบบ ปวดจี๊ดจี๊ดเหมือนแบบกล้ามเนื้อแบบนะ มันปวดอ่ะก็เลยได้หยุดไม่หรอกวันหยุดแม่เอง วันนี้ก็กำลังจะชั่งใจเพราะว่าวันที่9นะเราจะไป แม่จะไปทะเลหนูจะไปกับแม่ไหม จะไปกับหน่วยงานยังกำลังชั่งใจว่าวันนี้จะไปตลาดปัดไปหากระเป๋าเดินทางไหม
เอาจริงๆ
กระเป๋าเดินทางแม่ที่นี่มัน
เราก็ไม่ค่อยได้ถามตัวเองกันหรอกครับว่าชอบโมเมนต์ไหนมากที่สุด
มีแต่เล็กๆเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ฉวย ให้แม่ไปแป๊บหนึ่งได้ไหม วันนี้แม่ก็อยู่กับใช้ตลอด
เพราะทุกช่วงเวลามันสำคัญกับพวกเราหมดแหละ
วันนี้แม่หยุดสวัสดีนะคะทุกคนเฉยๆอยู่นี่ นะแม่ป้ายยาเมื่อวานเห็นไหมตาวันนี้ตาโต ครับมีใครโชคดีมั่งป้าป้าโชคดี ก็งวดนี้ป้าป้าเขาก็ได้มาหน่อยนึง ได้มาหน่อยนึงก็หักลบไปก็เหลือประมาณ 13,000โอ้ได้ค่าอาหารน้องอยู่แล้วสวัสดีนะคะทุกคน
ซึ่งเราก็ทำได้ดีที่สุด
เดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยว